ปุ่มใน Minecraft เนี่ยก็คือสิ่งที่มีหน้าตาแบบนี้หรือแบบนี้ โดยในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft แบบหาปุ่มที่เล็กมากๆกัน ถ้าเกิดผมหาเจอหมดทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลย Heng Icy กับปุ่มที่หายไป ตอนแรก โอเค โดยวิธีการเล่นของมันเนี่ยนะครับ ก็คือการที่มันจะมีปุ่มซ่อนอยู่ในที่ต่างๆ แล้วผมก็ต้องหามันให้เจอ แล้วก็กดถึงจะไปด่านต่อไปได้ ซึ่งมีทั้งหมด 10 ด่าน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือ เลือกโลกอ่ะคืออะไร อ๋อ คือมันจะมีด่านให้นะทุกคน 10 ด่าน แล้วเราก็ต้องเลือกอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือด่านวอลเลย์บอล โอเค ผมจะเล่นด่านไหนก่อนดี ยังไงก็ต้องเล่นทุกด่านอยู่แล้วงั้นก็เริ่มเลยแล้วกัน นี่เป็นคำใบ้นะทุกคน แต่ว่าผมไม่ดูคำใบ้หรอก เพราะว่าผมนั้นเป็นอัจฉริยะยังไงล่ะ ฮ่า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 ปุ่มมันจะซ่อนอยู่ตรงไหนได้ อาจจะอยู่ในร่องนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ใช่ไหม มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีนะทุกคน อันนี้เหรอ ส่วนใหญ่พวกแมปหาปุ่มอะไรอย่างเงี้ยปุ่มมันจะชอบซ่อนอยู่ตรงแบบซอกๆอะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นซอกไหน อันนี้มันคือ ลูกมะพร้าว อ๋อ มะพร้าวจากต้นข้างบนนะทุกคน โอเค เรามาหากันต่อ หรือจริงๆมันอาจจะเป็นปุ่มตรงพื้นสักอัน ไม่น่าใช่ เฮ้ย ในนี้ เราอาจจะต้องดูจากแนวนี้ อุ้ย มีอะไรไหม ซูมเข้าไป ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยในซอกนี้ ในซอกนี้ มีเปล่า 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ แผ่นไม้ อาจจะมีก็ได้ เราอาจจะต้องแง้มแง้มดู โอเค ไม่น่ามี โอเคครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนจำไอ้ร่องนี้ไว้ให้ดีๆ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรก็ตาม ตรงนี้เขาเอาป้ายมาติดทำไมเนี่ย อาจจะเป็นแบบ ความสวยงามอะไรอย่างนี้เหรอ โอเค ดูเหมือนตรงพื้นจะไม่มีนะทุกคน เราลองขยับขึ้นมาดูพวกต้นมะพร้าวแถวนี้ดีกว่า เผื่อมันอาจจะซ่อนอยู่ตรงต้นมะพร้าว มีไหม เอ้ย ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ ไม่มี หรือว่าเราต้องกระโดดไปเหรอ มันมีจริงๆใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมหาไม่เจอ โอเค เราจะมาวิเคราะห์กันจากการที่มีคนเล่นวอลเลย์บอลอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แปลว่าเขาอาจกำลังตีอยู่ตรงนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจมาที่ตรงนี้ ซึ่งแต่ละตัวมีแบดบอยฮัลโหล มีสเก็ปปี้ มี ไม่รู้จัก แปลว่าปุ่มอ่ะมันจะต้องอยู่ห่างไกลจากตัวหลักแน่นอน เฮ้ย ร่องนี้ เฮ้ย มีไหม มีไหมเนี่ย ไม่มี โอเค มันอาจจะยากกว่าที่ผมคิดไว้ หรือว่ามันจะตรงนี้เหรอ ตรงนี้เราดูไปยัง ดูไปแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ปุ่มอยู่ไหน เนี่ยตรงนี้มันแบบ มันเหมือนจะมีอ่ะ แต่มันก็ไม่มีอ่ะ อันนี้ข้างล่างก็เป็นไม้ ทำไมมันเป็นไม้อ่ะ หรือว่ามันมีปุ่มไม้อยู่ ซูมดูข้างในสิ มันไม่มี แล้วทำไมมันเป็นไม้อ่ะ อัปเดตใหม่นี่เขาเพิ่มปุ่มซ้ายมาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะเมื่อกี้ผม เอ้า เฮ้ย บอกแล้วคำใบ้อ่ะไม่จำเป็น โอเคเรามาดูที่ด่านต่อไปกันดีกว่า แต่ว่าด่านต่อไปนี่มันกดตรงไหนเนี่ย นี่คืออะไร Block Placement Area ลองกดดูสิ คือผมต้องเอาบล็อกที่ผมได้มาวางใช่ไหม อ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว เลเวล 4 เสร็จไปแล้ว ไปต่อดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมเล่นทีเดียวจากนั้นค่อยเอาบล็อกมาเก็บตรงนี้ดีกว่านะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ทีเดียวไปเลย อันนี้เครดิต ผมลืมดูเครดิต โอ้โห คนเครดิตยังเยอะ มีหลายคน แต่รู้จักแค่ไม่กี่คน ไปดีกว่า ผมก็ลืมดูกฎ กฎมีอยู่ว่า ตอนที่คุณผ่านเลเวล1คุณจะได้บล็อกมา แล้วบล็อกนั้นก็สามารถเอาไปวางบนขนแกะที่มันเขียนว่า block placement area ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณวางบล็อกทั้งหมดนั้นครบ คุณก็จะชนะ map นี้ คุณสามารถเล่น map อื่นได้ ขอให้สนุก ส่วนกฎอยู่หน้านี้ กฎก็คือให้เปลี่ยนความยากเป็น peaceful โอเค ผมปรับแล้ว ช่างมันละกันมันคงปรับมาให้อยู่แล้วแหละมั้ง โอเค เราไปเล่นต่อดีกว่า ผมผ่านวอลเลย์บอลแล้ว มันกดซ้ำได้ไหม อ้าว ก็กดซ้ำได้ เมื่อกี้ผมเจอตรงไหนนะ ผมเจอตรงที่มันแบบแอบๆใช่ไหม ผมเจอตรงนี้แล้วผมกดไปตรงไหนนะ อ๋อ นี่คือปุ่ม อันนี้คือปุ่มไม้สีเนื้อ โอ้โห อย่างนี้ใครมันจะไปเจอ โอเค แล้วผมได้บล็อกมาเพิ่มอีกอัน โยนทิ้ง เราจะไปต่อกันที่ด่าน ด่านอะไรอ่ะ อ๋อ มันคือล้อรถ โอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านที่มันอยู่ใต้น้ำ อันนี้ด่าน Coral Reef ด่านปะการังนะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องเช็คมุมเหมือนกับรอบเมื่อกี้อันนี้เขาให้เรากระโดดขึ้นไปปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบปุ่มมันอยู่ข้างล่างแล้วเขาล่อให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนเหรอ ไม่หรอกมั้ง เขาคงจะไม่เสียเวลาทำ โห อุ้ยอุ้ย โอเค ไม่มีจริงๆด้วย เอ้ย ฮะ มีเฉยเลย Easy โบ ด่านต่อไป อันนี้ Hot Summer Day ฤดูร้อน ที่ร้อนร้อนของเรา เอ้ย ผมว่านะ ผมเคยดูคนที่เล่นแมปพวกนี้มาใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่ปุ่มอ่ะ มันจะชอบวางอยู่ตรงช่องระหว่างสองอันนี้ ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้ก็อาจจะใช้มุกนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมต้องดูทุกบล็อก โอเค ชัดเลยว่ามันไม่มี <laughs> มีบาสเกตบอล เมื่อกี้วอลเลย์บอล เอ้ย แถวนี้ อ้าว มันต้องมีสักอันแหละ กดไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ถูกสักอันเลย มันไม่มีเหรอ หรือว่าปุ่ม เอ้ย ปุ่มอาจจะอยู่ข้างบนแน่เลย ดูจากสภาพนี้แล้ว อาจจะคล้ายๆแบบเมื่อกี้ที่ให้เรากระโดด แล้วเราจะกระโดดขึ้นไปยังไงอะฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ไง ขึ้นจากฝั่งนี้ ปุ่มก็น่าจะอยู่ตรงแถวนี้ อ้าว ไม่มี อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า เฮ้ย ปุ่มอยู่ไหนอะผมว่ามันอาจจะแค่หลอกล่อเราให้เข้ามาข้างในเฉย แต่ว่าที่อื่นมันก็ไม่มีปุ่มเหมือนกันนะ ใต้บันไดเหรอ มันไม่มีแล้วอ่ะที่อื่นอ่ะ หรือว่าอยู่ตรงพื้นจริงๆเหรอแต่ผมว่าเขาทำไอ้บ้านนี้มา บ้านต้นไม้อ่ะมันก็น่าจะอยู่ในบ้านต้นไม้แหละ โอเคผมว่าผมอาจจะต้องใช้คำใบ้เป็นครั้งแรกนะทุกคนหรือเราจะยังไม่ใช้ผมจะใช้ดีไหมทุกคนทุกคนลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อย ผมว่าไม่ใช้ดีกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมในการหาครั้งนี้ด้วยนะเพราะว่ามันยากมากเลยหรือว่าผมอาจจะเคยเห็นไปแล้วแต่ผมไม่รู้หรือเปล่า ต้นไม้ต้นนี้เหรอ กระโดดดูสิ มันไม่เอ้ย ผมบอกแล้วว่ามันต้องอยู่ในบล็อกนี้แน่ๆโอ้โหแล้วมันทำบ้านต้นไม้มาหลอกแล้วผมกันเจอเรียบร้อย อุ้ยตกใจ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับอีดันเจอจริงด้วยเอ้าแล้วทำไมผมผ่านแต่ผมไม่ได้บล็อกอ่ะหรือว่าผมต้องเอาบล็อกไปวางทุกครั้งเหรอ อ้าวอย่างนี้ก็ต้องไปเล่นใหม่ แต่ว่าโชคดีที่ผมจำได้อันนี้หรือเปล่านี่ Hot Summer Day อ้าวเพิ่งได้บล็อกไม่เป็นไรเล่นซ้ำได้อยู่ตรงนี้เลยชี้ที่จำฝังใจ กดสิกดสิกดโอเคผ่านแล้วก็เอาบล็อกไปวางเหมือนมันบังคับให้ผมเอาบล็อกไปวางทุกครั้งนะทุกคนจะไม่สามารถแบบเก็บทีเดียวได้ เลเวล9 complete ต่อไปตอนนี้เราผ่านมา3ด่านเหลืออีก7นะทุกคนไม่น่านานนี่อะไร The Ocean โอ้โหคราวนี้ผมจะใช้สมาธิในการหาแบบรวดเร็ว จากการคำนวณแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในมหาสมุทรใช่ไหมปุ่มมันก็คงจะแบบคล้ายๆเข็มเพราะว่าสำนวนมันบอกว่างมเข็มในมหาสมุทรมันอาจจะอยู่ในซอกนี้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 กดไปมั่วๆแต่ก็คงจะได้เอง โอเคไม่ได้ อาจจะมีจริงๆหรือเปล่าลองดูอีกทีสิ เผื่อว่ามันซ่อนอยู่จริงๆ โอเคไม่มีแฮะอาจจะมีหลายซอกก็ได้ใครจะไปรู้ อยู่ไหนนะ ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยเพราะว่ามันเป็นไม้ใช่ไหมเขาก็อาจจะเอาปุ่มไม้มาแบบ มาวางไว้ให้เราไม่เห็น เพราะว่ามันจะเนียนไปกับสีไม้นะทุกคน อย่าบอกนะว่ามันอยู่บนสุด อุ้ยโอ๊ยตกใช่แน่ๆไม่งั้นเขาคงไม่ให้เรากระโดดมา อาจจะอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่า ผมจะกระโดดไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ไงปีน ถึงไหม เอ้ยอาจจะถึงนะผมว่าถึง เฮ้ยหอยน่ากินจังเลยเอ้ยแต่ลืมไปผมกินหอยไม่เป็น <laughs> เราพูดทำไม ตรงนี้มันน่าจะให้เราขึ้นแหละแต่ผมจะขึ้นยังไงอ่ะเอ้ยตรงนี้ไงกระโดดขึ้นไปหรือเปล่าใช่ไหม อาจจะต้องใช้ฝีมือในการกระโดดนิดนึง โอเคเราขึ้นมาได้แล้วตรงนี้ก็ติด แต่ถ้าเกิดกระโดดดีๆก็น่าจะได้แหละน่าจะได้น่าจะได้ หรือว่าผมต้องกระโดดตามตัวพวกไอ้ที่มันลอยอยู่กลางอากาศเหรอเอ้ยไม่แน่นะ ลองดูดีกว่า อาจารย์โอเคอาจารย์อาจารย์อาจารย์ โหเอ้ยเดี๋ยวโอเค เฮ้ยตรงนี้มีเปล่าไม่มีตรงนั้นแน่ๆไปยังไงดีตัวนี้ โห ตรงนู้น อาจารย์ เราสามารถกระโดดขึ้นไปตรงนั้นได้ไหมเอ้ยได้ ตรงแล้วก็มาตรงนี้ โอ้โหไม่มีปุ่มแล้วผมจะกระโดดมาทำไมตั้งแต่แรกเอ้ยลองหาดีๆเผื่ออาจจะมี <laughs> ไม่มีแล้วมันอยู่ไหนอะผมว่าอันนี้แหละมันถึงเวลาจริงๆแล้วที่ผมจะต้องใช้ คำใบ้มา Somewhere in the beach แถวๆนี้ไม่มีฮะ ผมว่าเขาลืมวางปุ่มมาแน่เลยโอ้ยหาไม่เจอหรือว่ามันหลบอยู่ตรงใบไม้หรือเปล่า เฮ้ยมันยากจังอะ อันนี้ยากที่สุดเลยเนี่ย เฮ้ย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 นั่นบ้านนะเอ้ยเจอแล้ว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 โอเคแล้วผมกระโดดขึ้นไปตั้งแต่เมื่อกี้แต่มันไม่เห็น กระโดด กระโดด กระโดดกระโดด แล้วก็ลงมา ตรงนี้ ชวบรู้สึกว่ามันจะยากกว่าที่ผมคิดแฮะคลิปนี้คงจะต้องแยกออกเป็น2 part ซะแล้วแหละ The Beach ผมเล่นไปยัง โอ้ยมีเด็กด้วยเด็กกำลังสร้างปราสาททรายเฮ้ยสวัสดีหนูน้อยนายชื่ออะไรน่ะเดี๋ยวแจกเงิน อันนี้เปล่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่กดไม่ได้ ครั้งนี้ผมว่ามันค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าดูจากแมปที่ไม่เหมือนกับอะไรที่มันรกๆแบบเมื่อกี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องตรวจสอบพื้นเหมือนเดิมก่อนผมว่าจริงๆตรงพื้นอาจจะไม่มีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสร้างเป็นกระจกใช่ไหมเราก็ต้องมองทะลุผ่านได้เลยแต่ว่าแถวนี้ไม่มีแน่นอนต่อไปเราอาจจะต้องดูตรงต้นมะพร้าวอันนี้ไม่ใช่ปุ่ม แต่ตรงนี้ล่ะเฮ้ย ฮันแน่หลบอยู่หรือเปล่าหลบอยู่หรือเปล่า ซูมไปสิ ไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีให้กระโดดเต็มท้องฟ้าเลย มันต้องใช้ได้แน่ ผมอาจจะต้องกระโดดแต่ว่าขอดูแถวนี้ก่อนมุดเข้าไปใต้ที่ที่เขายืนอยู่ โอเคไม่มีแล้วก็ต้องมาตรวจสอบดูข้างในนี่เขาโบกมือใส่อะไรเนี่ยโบกมือเรียกเรือเหรอนี่คือเรือหรือเปล่าส่วนอันนี้คือคนที่กำลังเล่นตรงนี้มีเถาวัลย์เขาคงไม่สร้างเถาวัลย์มามั่วๆหรอกโอ้ยตก หรือเราอาจจะต้องปีนคลื่นขึ้นไปแทนปีนต้นไม้ไม่ได้แล้วปีนคลื่นแทน ดูมันซ่อนอยู่ในเรือหรือเปล่าเรือเอ้ยเรืออาจจะใช่ ข้างในเรือ ก็ไม่มีงั้นก็วนเรือ วนเรือนี่มันหมากรุกหรือเปล่ามันอาจจะอยู่ข้างบนนั่นแหละแต่กระจกมันมองทะลุผ่านมันไม่เห็นอะแปลว่าไม่มี เอ๊ะ Under the watcher eye ทำไมผมไม่เจอผมว่าผมก็ดูนะตรงนี้เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยร่องนี้เหรออย่าบอกนะว่าร่องนี้ ร่องโอ้ยใครจะไปรู้ เจอ EP ต่อไปเดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะชนะแน่ๆ